ถ้าให้ตัดใจไม่ใส่ผงชูรส โอ้ยทำใจยากจริงๆ ปากเรามันติดกินแซบนี่นา ทานบ่อยแบบนี้รางไม่ดีกับลูกเราแน่ รีบมาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดลูกง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ อาหารอร่อยติดปากจนติดกินผงชูรส เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนท้องการทานผงชูรสปริมาณมากในแต่ละวัน ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายตามมา และนำมาสู่สารอาหารที่เข้าไปเลี้ยงลูกในท้องด้วย ผงชูรสนำมาสู่ผงชูร้ายกับลูกในท้องเรายังไง มาดูกันเลยค่ะ คนท้องทานผงชูรสได้ไหมทำไงดี ถ้าไม่ได้ใส่กินอาหารไม่อร่อยแน่เลย ใส่เยอะก็กลัวลูกในท้องมีปัญหา จริงๆแล้วคนท้องสามารถทานผงชูรสได้ค่ะ แต่ต้องในปริมาณที่น้อยมาก ซึ่งปริมาณที่เหมาะสม คือไม่ควรเกิน ศูนย์จุดห้า กรัมต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งต่อสี่ ช้อนชาค่ะ ผงชูรสส่งผลกับลูกในท้องยังไง สำหรับผงชูรสอาจไม่ได้ส่งผลกระทบกับลูกแบบโดยตรงค่ะ แต่เนื่องจากในผงชูรสมีปริมาณโซเดียมสูง ซึ่งโซเดียมที่มากเกินไปจะเข้าไปทำให้ร่างกายคุณแม่เกิดปัญหาต่างๆ เช่น อาการบวม โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง อาการป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ก็ส่งผลต่อพัฒนาการลูกในท้องตามมานั่นเองค่ะ อาจรวมไปถึงการส่งสารอาหารไปยังลูกน้อยลงตามมาด้วย เมนูอาหารที่ใส่ผงชูรสจัดๆ จึงไม่ควรเป็นตัวเลือกในการรับประทานสำหรับแม่ท้องมากเลยค่ะ แนะนำเมนูไร้ผงชูรสสำหรับแม่ท้องจริงๆแล้วมีเมนูคลีนไม่ใส่ผงชูรสและอร่อยปากถูกใจแม่ท้องอีกมากมาย มาเป็นไอเดียให้คุณแม่ได้เลือกกันค่ะ เมนูที่หนึ่ง ลูกชิ้นอกไก่กับน้ำจิ้มแจ่วนำอกไก่มาบดกับวุ้นเส้น โรยปรุงด้วยเกลือและพริกไทย จากนั้นปั้นเป็นก้อนแล้วนำไปต้มสุกค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่ผสมด้วยซีอิ๊วขาว พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดง และผักชีค่ะ เมนูที่สอง น่องไก่กระเทียมพริกไทย นำน่องไก่ติดสะโพกหมักกับกระเทียม พริกไทย และรากผักชี ผสมคลุกเคล้ากับซอสซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรม ในสัดส่วนไม่เกินอย่างละ หนึ่งช้อนชาค่ะ หมักไว้หนึ่งคืน แล้วนำมานึ่งทานค่ะ เมนูที่สาม ผัดผักบุ้ง ทุบกระเทียมและพริกขี้หนู นำทอดลงกระทะ จากนั้นใส่ผักบุ้งจีน ปรุงด้วยน้ำมันหอย น้ำปลา และน้ำตาล ไม่เกินอย่างละ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้สุก แล้วใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นพร้อมทานได้เลยค่ะ หัวใจของอาหารอาจไม่ได้มาจากผงชูรสอย่างเดียว แต่คือการปรุงด้วยรสชาติไม่จัดจ้านจนเกินไป ด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่ เพียงเท่านี้ก็สามารถรังสรรค์เมนูไร้ผงชูรสได้อย่างเอร็ดอร่อยให้กับแม่ท้องได้แล้วค่ะ สุขภาพของลูกในท้องคือความใส่ใจของแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย